ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องชายคานะครับ วันนี้ผมก็ทำการแก้ไขฝ้าชายคาที่ไม้ผุพังไว้หมดเรียบร้อยแล้วด้านหน้าก็จะมีการเสริมโครงวิ่งออกมาเพื่อมารับรางน้ำที่อยู่ภายนอกรางน้ำของเก่าเนี่ยเป็นรางน้ำซ่อน ผมก็ทำการเปลี่ยนรูปแบบของตัวหลังคา เพื่อมายื่นให้พ้นแนวตัวนี้ด้วยครับนี่มีซุ้มอยู่ด้านหลังเนี่ยซุ้มหินล้างเนี่ยทรายล้างเนี่ย ก็ทำให้ยื่นออกมาเพื่อป้องกันเวลาฝนสาดมานะครับก็จะรับน้ำน้อยหน่อย แล้วก็โครงศิลาที่ผมใช้ร่วมด้วยก็เป็นศิลาโปรรุ่นโปรหนาครับหนาสุดของตาตัวตาช้างหนาจริงแกร่งจริง แล้วก็ใช้งานดีแข็งจริงครับแล้วก็กันน้ำด้วยแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมของดีครับแล้วก็ตัวนี้สำหรับฝ้าชายคาผมใช้เป็นสมาร์ทบอร์ด ฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับหกสิบเมตรยี่หนาสี่มิลรุ่นแคปซูลระบายอากาศแล้วก็มีไอตัวกันแมลงด้วยในตัวเนื่องจากใช้ตัวเนี้ยแล้วมันง่ายต่อการติดตั้งช่างติดตั้งรวดเร็วดีแล้วก็ไม่เกะกะตัวนี้เจ๋งครับเยี่ยมเลยก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าผมจะเก็บงานอะไรแบบไหนยังไงต่อติดตามกันนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับไปแล้วร้อนจริงร้อนสุดๆ